สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ ปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 083 นะคะ 4374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะคะมาใน EP ที่ 425 ค่ะ 425 แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 กันเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2466 เนื้อสีเงินเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา รายการที่ 2 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆสภาพเคยใช้ รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 รายการต่อไปจ้าพี่ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นยันอกเราแบบนี้ค่ะ สวยเก่านะคะ สวยเก่า สภาพเคยใช้นะคะ รายการนี้รายการที่ 4 300 บาทเนี่ยนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระสังกระจายเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลย มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะเนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสังกระจายนะคะ เนื้อเมฆพัดดำๆเก่าๆคราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมแบบนี้เลยรายการที่5 300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะเป็นพระซุ้มกอ เนี่ยนะคะพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะสภาพเก่าเก็บนะคะองค์นี้สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะพระซุ้มกอนะคะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะสวยเดิมค่ะดินแห้งดินสวยรายการนี้รายการที่6ค่ะ300 บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่7รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะเหรียญพระพุทธชินราชเป็นเนื้อสีเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย นะคะสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่7 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่7เป็นเหรียญเนื้อสีเงินค่ะเหรียญนี้นะคะ300 บาทรายการที่7ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะมีโค้ดด้านล่างแบบนี้ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเนื้อสีผิวแบบนี้เลยหน้าตาท่านชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆนะคะตัวเหรียญคมๆสภาพดีเลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้นะคะเขียนปี2519ขอบเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะขอบเหรียญ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี19สวยเดิมค่ะผิวเดิมแบบนี้รายการที่8 300 บาท รายการที่8นะคะ300 บาทพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะหรือสายด่วนได้ค่ะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19เนื้อสีผิวแบบนี้เลยนะคะรายการที่8 300 บาทค่ะรายการที่8รายการต่อไปค่ะรายการที่9เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะสภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่9 300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่10เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อผงหนึบๆเก่าๆแตกลายงามแบบนี้เลยนะคะ เกตนะคะเกตทะลุซุ้มค่ะเนี่ยนะคะเกตทะลุซุ้มแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่ เนื้อผงเก่าๆเนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลยค่ะแตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพเก่า เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพเก่าแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 เป็นพระรอดเนื้อดิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะพระรอดเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆติดใบหูทั้งสองข้างเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะติดใบหูทั้งสองข้างเลยค่ะ สวยนะคะ สภาพดี รายการนี้รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลา เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเนื้อกะลาแห้งๆเก่าๆเนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 12 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 13 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปี 2517 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปี 2517 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญสภาพสวยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมปี 2517 รุ่นเจริญพรล่าง เหรียญสวยสีผิวแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามคลิปเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหยกไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ปิดทองสวยๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เนี่ยนะคะ พระสมเด็จหยกนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ รายการนี้รายการที่ 14 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยใช้นะคะ องค์นี้สภาพเคยใช้สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเนื้อแห้งๆเนี่ยนะคะ เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆแบบนี้รายการที่ 15 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของใหม่เข้าเกือบทุกวันเลยนะคะนะรายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 เป็นพระกิ่งนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักสีดำๆแบบนี้ เป็นพระกิ่งปวเรศนะคะขอโทษทีค่ะ เป็นพระกิ่งปาบห่อร5นะคะ เนื้อโลหะสีดำมีน้ำหนักแบบนี้เลย สวยค่ะ สวยสภาพดีมีเสียงกิ่งใต้ฐานเห็นรอยจานยันชัดเจนเนี่ยนะคะ มีเสียงกิ่งนะ รายการนี้นะคะ รายการที่16ค่ะ300บาท นะคะ300บาทค่ะ รายการที่16พระกิ่งปาบห่อร5นะคะ300บาทรายการที่16ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่17นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นปี65ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี65เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมนะคะ เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆสภาพใช้ รายการนี้รายการที่17ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่17รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี70เนื้อสีเงินเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470เนื้อสีเงินค่ะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง เป็นยันเป็นตัวหนังสือขอบข้างดูดีแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ปี2470เนื้อสีเงินรายการที่18 300บาทนะคะ300บาทค่ะ จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ300บาทนะคะองค์นี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ไม่ทราบรุ่นนะคะ องค์นี้ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ตัวเหรียญเขียนปี2470ค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ปี2470สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เหรียญเก่านะคะ รายการที่19ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่19รายการต่อไปค่ะ รายการที่20นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆสภาพดีคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ รายการนี้รายการที่20 300บาท300บาทค่ะ รายการที่20รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300บาทรายการที่20รายการต่อไปค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามเนื้อสีผิวแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ตัวเหรียญเป็น เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เป็นเนื้อสีผิวแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สีสวยเลยค่ะ สภาพดี ตัวเหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 21 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ 300 บาท รายการที่ 21 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีดเนื้อโลหะมีน้ำหนักไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีด เก่าๆหน้าตาชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆหน้าตาชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าชัดเจนนะคะ รายการนี้รายการที่ 22 หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดไม่ทราบกุค่ะ ไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ติดตามกันได้ทางช่องเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนค่ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆฝังตะกรุดด้านล่าง ติดเส้นเกศานะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ เนื้อผงแห้งๆ ติดเส้นเกศาสวยๆทั่วทั้งองค์ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนนะคะ ฝังตะกรุดด้านล่าง รายการนี้รายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวเหรียญเก่าสวยสภาพเก็บแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้ ด้านหลังเหรียญนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพเก็บนะ เหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆ เส้นเหรียญสภาพดีนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพเก็บ รายการที่ 25 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยนะ ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สภาพเคยผ่านการใช้ค่ะ สภาพนะคะ เคยผ่านการใช้มวลสารชัดเจนนะคะ เนื้อผงแห้งๆแบบนี้นวลๆเลยสบายตา รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ 300 บาท รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญเป็นปี 2507 นะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ นะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรก สวยๆเดิมๆค่ะ เนื้อทองแดงรมดำ รายการที่ 27 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ปี 2507 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำ 300 บาท รายการต่อไปจ้ะพี่ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับลงยาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆค่ะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับลงยาแบบนี้นะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลย รายการนี้รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 28 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะ รายการเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาเซตที่ 1 กันเนาะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 รายการเซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 500 บาท เนี่ยนะคะ เซตที่ 1 องค์ละ 500 บาทค่ะ เริ่มจากเหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เนี่ยนะ เหรียญกลมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ สวยๆ ตัวเหรียญเป็นปี 2506 ค่ะ เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลย ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ 500 บาทค่ะ เหรียญนี้ 500 บาทนะคะ เหรียญนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยสีเงินเก่าแบบนี้เลย500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพิมพ์นั่งพานนะคะ เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี 2537 นะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ เนื้อสีเงินปี 2537 สีสวยแบบนี้ 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการเซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 500 บาทค่ะ ต่อไปรายการเซตที่ 2 จ้าพี่ รายการที่ 2 นะคะ องค์ละ 1,000 บาท เนี่ยนะคะ องค์ละ 1,000 บาทนะคะ เริ่มจากหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะ องค์จริงนี่คือสวยเลยอะสวยมากๆนะคะเนี่ยนะผงจุกเก่าแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ องค์นี้นะคะ 1,000 บาท 1,000 บาทค่ะ องค์นี้ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขสวยๆพิมพ์ตัดชิดค่ะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมมีรอยจานเนี่ยนะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์ตัดชิด สวยแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ประกันเลยนะคะ องค์นี้นะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป พระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ อกนูนเล็กหรือว่าพิมพ์เทวดาไม่แน่ใจนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพเก่าเก่าเก็บเลยอะนะคะ รายการนี้นะคะ รายการเซตที่ 2 1,000 บาทค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ 1,000 บาทนะคะ รายการเซตที่ 2เนี่ยนะคะ องค์ละ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเซตที่ 3 ค่ะ เนี่ยนะคะ มีอยู่ 2 องค์นะคะ รายการเซตที่ 3 นะจ๊ะ องค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวเก่าๆนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังเนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาเลยนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้สภาพใช้ 1,500 ค่ะ 1,500 รายการนี้นะคะ 1,500 รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นงา องค์นี้ประกันงาให้นะคะ ประกันงา หนุมานหลวงปู่สุนค่ะ งาแกะหนุมานหลวงปู่สุนนะคะ สวยๆเลยนะคะ สภาพดีรอยซีลของเขานี่คือแบบเนียนมากนะคะรอยซีลของเขานี่คือเนียนมากเลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเป็นของหลวงปู่สุนงาแกะหนุมานค่ะพิมพ์ชันเข่าแบบนี้ 1,500 นะคะประกันงา 1,500 ค่ะ1ประกันงานะคะรายการเซตนี้นะคะเซตที่3 1,500 ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะ รายการต่อไปนะคะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะคะรายการนี้ค่ะรายการนี้องค์ละ 2,000 บาทนะคะองค์ละ 2,000 บาทเริ่มจาก อันนี้แล้วกันเนาะ องค์นี้นะคะเป็น อะไรนะพระปิดตากรมหลวงชุมพรค่ะเนี่ยนะคะพระปิดตากรมหลวงชุมพรสวยๆเดิมๆนะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินหนา เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยเนี่ยนะเลี่ยมเงินหนาๆดูขอบนะคะดูขอบเงินเลี่ยมเงินหนาแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้นะคะพระปิดตากรมหลวงชุมพรปิดทองเก่านะคะ 2,000 บาทค่ะมาพร้อมเลี่ยมเงิน 2,000 บาทนะคะรายการต่อไปจ้ะพี่ องค์นี้นะคะเป็นงาแกะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะคะปิดทองเดิมปิดทองเก่ามาทั่วทั้งองค์เลยนะคะ งาแกะสิงห์สามขวัญนะคะหลวงพ่อเดิมค่ะ ประกันงานะคะประกันงา เนี่ยนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะตัวอวบๆอ้วนๆนะคะเนี่ยนะ ปิดทองเก่าเพื่อรักษาเนื้อมาค่ะสวยแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทรายการนี้ 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะมีรอยจานยันทั่วทั้งเหรียญเลยเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลยค่ะมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2519 มีรอยจานยันด้วยนะคะสวยๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆมีห่วงค่ะพร้อมนำขึ้นคอได้เลยเส้นเหรียญองค์พระดูดีแบบนี้หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนเลยค่ะหน้าตาก็ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสวยนะคะสภาพดีเลย นะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะมาสภาพเดิมนะคะมาสภาพเดิมมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆค่ะสวยเดิมสภาพดีแบบนี้ 2,000 บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงิน 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการสุดท้ายแล้วนะคะ 2,000 บาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เซตนี้เป็นเซตสุดท้ายองค์ละ 2,000 บาทนะคะ อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะจ๊ะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ